อืม เออเออเออสวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะมาหาใครคะ
เฉียวจิ้งอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
อยู่ที่นี่ค่ะ
อ๋อดีมากเลยค่ะดีจริงๆเออขอบคุณค่ะเออโอ้ยโอ้ โอ้โอ้ เออเออขอโทษนะคะคุณคือเออ
อ๋อ ฉันเป็นแม่ของกู้อี้ค่ะชื่อฟางเพ่ย
แม่ของกู้อี้เอออะ แม่ของกู้อี้
อืม
ทำไมมาอยู่ในบ้านลูกฉันได้เนี่ย
เออ
ไหนบอกเป็นแค่เพื่อนร่วมงานไง มาอยู่ด้วยกันตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ ถ้าเป็นคนธรรมดาก็ว่าไปอย่างแต่ได้ยินว่าเป็นถึงลูกเจ้าของอันเซีย ในบ้านเองก็มีแต่เรื่องวุ่นวายข่าวออกไปทั่วครอบครัวเราคงไม่อาจเอื้อมหรอก
ฉันยังไม่ได้ว่าครอบครัวคุณจนสักคำ แต่คุณกลับโพล่งออกมาเองซะอย่างนั้น
ครอบครัวคนจนอย่างเราน่ะ มีลูกเพิ่มกระทันหันไม่ได้หรอกนะคะ
เออนี่
ได้ยินมาว่าเมื่อก่อนกู้อี้มีคู่มั่น ไม่รู้ว่าขอถอนมั่นเพราะผู้หญิงคนไหนกันนะทำซะวุ่นวายหมดเลย
แม่คะคนนั้นหนูเองค่ะ
ใช่สิ ฉันก็ไม่รู้นะว่าเป็นเพราะลูกสาวบ้านไหนถึงได้หลงหัวปักหัวปั๊ม
แม่ค่อยๆพูดกันนะ
ค่อยๆพูดอะไรกันล่ะฉันบอกได้เลยว่าตอนเนี้ยฉันไม่เห็นด้วยที่พวกเธอสองคนจะคบกัน
แม่คะ
โอ้โถเอ้ยแกอย่าให้พวกเขาหลอกสิตอนนี้ทำเป็นผู้ดีเพื่อเอาใจแกเอาเงินฟาดหัวความจริงเขาก็คิดอย่างอื่นอยู่
ลูกชายฉันไม่ใช่เงินฟาดหัวแน่ลูกสาวคุณน่ะสิที่เป็นคนดันทุรังน่ะ
อืม
แม่ผมเป็นคนจีบเขาก่อน
แก
<laughs> ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าใครนะวิ่งมาหยุดที่หน้าฉัน ฉันไม่เคยสนใจนายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ดังนั้นนายถอดใจได้เลย
คุณ
เออคุณป้าครับแม่ผมมีธุระผมไปส่งก่อนนะครับ
ไม่ส่งนะ
ไปครับแม่ครับแม่ไปเถอะ
แม
ทำไมเหรอ่ทำไมเหรอทำไมเหรอ อยากแต่งมากนักหรือไง
หนู อ่า